อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Moonlight Sculptor Dark Gamer นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับการเล่นนะครับผมตัว wizard นะครับหรือนักเวทนะครับในเกม Moonlight Sculptor นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โดยตัวนี้นะครับ <coughs> เลเวลจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับผมพลังอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน แล้วกันนะครับผมพลังโจมตี สองสี่ห้า นะครับพลังป้องกัน สี่ร้อยสาม นะครับแล้วก็แม่นเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก นะครับเรามาดู <coughs> status นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น int สี่สิบสี่ นะครับ Wis นะครับผม สิบแปด Luck สิบสี่ นะครับแล้วก็ Con ยี่สิบเอ็ด Crit damage จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เปอร์นะครับผมแล้วก็ crit rate จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เปอร์นะครับ แล้วก็ เอ เอส พี ดี เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นอาวุธม่วงสัตว์ม่วง นะครับผม stat เนี่ยโดยรวมก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ ของสวมใส่แล้วกันนะครับ ของสวมใส่ตัวนี้เนี่ยจะใส่เป็นเซตอาพาร์ก็คือเป็นเซต Scamber นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นเซตม่วงเนี่ยก็ใส่ Scamber นะครับ ตอนนี้คาถาจะอยู่ที่บวกเจ็ดนะครับผมแล้วก็เป็น off เอ เอส พี ดี ยี่สิบเปอร์นะครับหมวกนะครับ แน่นอนครับ หมวกเสื้อมือแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยจะต้องเป็น off def อยู่แล้วนะครับ เป็น def mana นะครับผม แล้วก็เสื้อเนี่ยก็เป็น def นะครับ <coughs> มือนะครับก็เป็น def กับ เอช พี Regen นะครับผมแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยยังเป็นผ้าคลุมมาวีอยู่นะครับ ก็คือ Justice Witcher นะครับถามว่าอันนี้ได้อะไรครับ มันจะได้ crit damage ครับผมแล้วก็ได้วิ่ง แล้วก็เรามาดูในส่วนของประดับนะครับ ประดับเนี่ยทั้งหมดนี้น่าจะเป็น เอ ที เค หมดนะครับ เอ ที เค สาม นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นมี เอ ที เค สอง อยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวผมดูก่อนว่าอันนี้เป็นหูหลักหรือเปล่า อ่าโอเค ไม่ใช่หูหลักครับ ถ้าหูหลักจะเป็นอันนี้นะครับผม อ่า หูหลักจะเป็นอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็น เอ ที เค สาม นะครับ ต่อไปครับถ้วยเนี่ยนะครับผมอ่าก็คือเอาง่ายๆว่า relic แล้วกันนะครับ ในส่วนของ relic สามชิ้นล่างเนี่ยจะเป็น off เอ ที เค หมดเลย เอ ที เค ห้า นะครับ เอ ที เค สี่ นะครับ แล้วก็ เอ ที เค สี่ ครับ แล้วก็ เอ ที เค ห้า นะครับผมกันคน ศูนย์จุดห้า เปอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ relic ตัวนี้ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีหลายเซตนะ ไม่ว่าจะเป็นเซตฟาร์ม นะครับ หรือว่าเซตฟาร์มเงิน เซตฟาร์มของก็แล้วแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเซตอะไร เพราะว่าเขามีหลายเซตนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะเอาอาวุธก่อนเลยกันอาวุธนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ย ไม่มีอาวุธทองนะครับ เห็นไหม อ่า เป็นอาวุธม่วงนะนี่นะครับ เป็นอาวุธม่วง นะครับ ไม่มีอาวุธทองนะครับ ต่อมา ในตัวของสัตว์เลี้ยงครับ นี่ครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ไม่มีทองเช่นกันนะครับผมเป็นสีม่วงนะครับ ต่อมาเรามาดู skill ครับ เข้าไปดูที่ Active Skill ก่อนเลยนะครับ Active Skill เนี่ยนะครับ Magic Arrow นะครับเนี่ย Fireball นะครับผมเนี่ย skill สีเขียวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลเวลเจ็ดนะครับ skill สีฟ้าก็เป็นเลเวลเจ็ดหมดแล้วนะครับ ส่วน skill ม่วงเนี่ยก็อย่างละบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill ขาว skill เขียวก็คือบวกเจ็ดหมดนะครับ skill active ด้านหน้า ต่อมาเป็น passive ครับ passive skill เขียวก็เจ็ดเจ็ดนะครับผมแล้วก็สีฟ้าก็เจ็ดแล้วนะครับ แล้วก็สีเขียวเจ็ดขาวเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผมแล้วก็เขียวเจ็ดหมดนะครับ ตามนี้เลย skill พวกนี้เราสามารถหาซื้อในร้านได้นะเอออันนี้ก็ใน shop นะครับ อะไรพวกนี้มีขายหมดนะครับ แต่ว่า skill สำคัญสำคัญสามอันนี้ข้างล่างเนี่ย บอกเลยว่าโคตรแพงนะครับ ก็ยังไม่ได้เรียนกัน เอ่อ <coughs> ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับ ตัวนี้ ranking ก็อยู่ตรงนี้ครับ เลเวลนะครับนี่คืออันดับเลเวลนะ อ่าแล้วก็อันนี้คืออันดับพลังนะครับ ก็คือเจ้าตัวผีเสื้อที่คุณเห็นอยู่นะครับ ที่มันบินบินนะหลายๆคนก็มักจะถามว่าเฮ้ยสรุปมันยังไงมัน มันมาจากที่ไหนนะครับ ก็ต้องตอบง่าย ๆ เลยว่ามันเป็นตัว เอ่อ เอาง่ายๆว่ามันคือสัตว์ ranking อ่ะก็คือถ้าเกิดว่าคุณติดอันดับเลเวลคุณติดอันดับพลังนะครับ คุณก็จะได้นางฟ้าสองตัวนี้นะครับ ไปบินคู่นะครับ ก็คือมีตัวหนึ่งเป็นเลเวลอีกตัวหนึ่งเป็นพลังลบนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับ สมุดครับ สมุดตัวนี้ทำไปทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ เอ ที เค เนี่ยนะครับ ตัวนี้ทำไป ยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ Attack Speed ตัวนี้ทำไป สี่สิบสอง เปอร์นะครับ Magic เอ ที เค ทำไป หก ครับ รวมกับ เอ ที เค ก็เป็น สามสิบ ครับ ยี่สิบสี่ บวก หก นะครับ ก็คือเป็น สามสิบ นะ ส่วนแม่นนะครับผม แม่น แม่นตัวนี้เนี่ยในสมุดเนี่ยจะทำไป เอ่อ เอ ซี ซี กับ เอ็ม เอ ซี ซี นะครับ จะทำไปทั้งหมด สี่สิบ ครับ อ่า แม่นในสมุดเนี่ย สี่สิบ นะครับ crit rate ห้า นะครับ แล้วก็ Magic crit rate max ครับ Magic Damage max ครับ โอ้ ก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับ ค่า status ในตัวก็ INT แปดแล้วนะครับ Con เจ็ด โอ้ Vit หก นะครับ Luck เจ็ด ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี Regen ยี่สิบแปด ครับ ตัวนี้ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับผม เยอะมากนะ โอเคนะครับผมแล้วนี่ก็คือของสวมใส่ นะครับ แล้วก็ของในตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูการ์ดครับ การ์ดสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่า จะเปลี่ยนเซตเนี่ยนะครับนี่ น่าจะทำไว้แค่สองเซตนะครับ เซตนี้น่าจะเป็นเซตที่เอาไว้ใช้ยิงจริงๆนะครับผมก็คือจะมี Komodo เอ เอส พี ดี ห้า นะครับผม แล้วก็มีการ์ด Lizard Man นะครับ ก็คือเป็นกันตีระยะใกล้สิบ นะครับ ก็คือเป็น def สิบอะนะครับ อันนี้เป็น Necromancer ครับ ก็คือ Magic Key นะครับผมจริงๆเขาควรจะต้องตีทั้งบวกสองบวกสามแล้วนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงอะไรแล้ว ส่วนการ์ดช้างอันนี้ก็จะเป็น M อ่า เอ็ม เอ ที เค นะครับสี่ครับ อันนี้เป็นแม่นนะครับผม เออแล้วก็อันนี้เป็นการ์ด INT นะครับผมก็คือตีบวกหนึ่ง INT บวกสอง นะครับ ก็น่าจะเป็นเซตการ์ดที่เขาเอาไว้ใช้ เอ่อเซตจริงอะนะครับเซต war อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นเซตที่เอาไว้ฟาร์มนะครับ เพราะว่ามีสองใบนี้อยู่ นะครับ แล้วก็อนุวิทย์เนี่ยน่าจะแล้วแต่ว่าจะใส่ช่วงไหนไปไหนตอนไหน นะครับ ว่า จะดีไม่ดียังไงก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าอย่างที่ผมบอกอะถ้าเป็นนักเวทจริงๆก็ควรใส่นะ อย่างน้อยถ้ามีบวกหนึ่งเนี่ยยิ่งโหดเลยนะครับ เพราะว่ามันยิ่งเพิ่ม พลังของ barrier ขึ้นมาอีกร้อยหนึ่ง นะครับ เพิ่มรู้สึกว่าจะเป็นบวกกันร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าระยะเวลา cooldown อ่ะมันหกสิบวิไง อย่างน้อยถ้าถามว่ามันจะใช้ไหนได้จริงๆก็ ผมคิดว่าใน war อ่ะมันน่าจะโอเค เพราะว่ามีคนถามถึงการ์ดอนุบิสหลายคนเลยนะครับ ว่าควรจะมีไหมจริงๆก็ถามผมมาถ้าเป็นผมเล่นนะผมก็ผมก็จำเป็นต้องมี ถามว่าทำไมครับ บางคนบอกว่านักเวทอ่ะมันก็มีอยู่แล้ว ใช่ นักเวทมันจะมีที่กด skill เลยจะเป็น barrier แล้วก็มีเวลาโดนโจมตีเนี่ยก็จะติด barrier ครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่าอันนี้นี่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 อันนี้ อันนี้เป็น skill barrier ใช่ไหม อ่าพออันนี้เป็น skill barrier ปุ๊บนะครับผมแล้วมันจะมี passive อีกอันหนึ่งครับ อันนี้ป่ะอ่าก็คือเวลาโดนโจมตีอ่ะนะครับผม มันจะมีโอกาสติด barrier ขึ้นมาครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สิบวินะครับผมแล้วก็มันจะ cooldown เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือสี่สิบวิ นะครับอันนี้คือ skill ของนักเวทนะ เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดอนูบิสอีกนะครับ โอกาสติดสิบเปอร์นะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดอนูบิสนะครับคุณใส่เข้าไปปุ๊บ เวลาคุณโดนตีอ่ะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเขียนว่า on hit ห้าเปอร์เซ็นต์ rate นะครับผมก็คือหมายความว่าเวลาคุณโดนโจมตีเนี่ยมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะติดโล่นะครับที่มีพลังป้องกันสองร้อยก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณยิงไม่ถึงสองร้อยโล่เนี้ยมันก็ยังไม่แตกนะครับเออง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ สิบ วินะครับ เช่นกันครับ cooldown นะครับ จะอยู่ที่ หกสิบ วินะครับ แต่ว่า skill ติดตัวนั้นน่าจะ cooldown เร็วกว่าก็คือ สี่สิบ วิ แต่ยังไงถ้ามีทั้งคู่อ่ะมันก็ work กว่า เพราะมันสามารถสลับกันติดได้นะครับผม เออบอกเลยว่านักเวทเนี่ย ถ้าตอนท้ายเกมแล้วเนี่ย มันจะเจ๋งกว่านักธนูอีกนะ เออส่วนตัวผมอะอย่างที่ผมบอกว่าบอกตลอดอะว่าผมให้นักเวทนะครับ เพราะว่าโล่อะมันขี้โกงครับ barrier เพราะว่าเวลาเราติด barrier ใช่ไหม สมมติว่าเราติด barrier แค่สองร้อยแต่เวลามีคนยิงเรามา สี่พันอ่ะ สมมติว่าเขายิงเรามา สี่พัน ปั้งนะครับ barrier นั้นเนี่ยจะดูดซับ damage ทั้งหมดนั้นไปเลยครับ แล้ว barrier ก็แตก เออ มันไม่ใช่ว่า สมมติว่าคุณดูด barrier คุณอ่ะ มีพลังป้องกันอยู่ สามร้อย แต่ว่าคุณโดนยิงมา สองพัน นะครับ แล้วนะครับผมมันจะเข้า พันเจ็ดร้อย อย่างนี้ไม่ใช่นะ ก็คือสมมติว่า barrier คุณเนี่ยมีพลังป้องกัน สามร้อย แต่ว่าคุณโดนยิงมา สองพัน ปั้ง มันก็ซึมซับ damage ไปเลยหมดเลยครับ สองพัน เพราะว่าผมลองหลายครั้งแล้วนะครับ เออ ดังนั้นเนี่ยนักเวทอ่ะ มันที่โกงตรงนี้แหละนะครับผม ยังไงก็ถ้าใครเล่นนะครับ ก็อันเนี้ยผมก็เอาไว้ให้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นรูปปั้นนะครับผม ตัวนี้จะทำรูปปั้นสายสายตรงแล้วนะครับ ก็คือเป็น int สอง con สองนะครับ Magic Damage กับ Basic Skill อ่าอ่า Magic Damage กับเอ่อ Basic Damage นะครับผม นี่ รูปปั้นตรงนี้ก็เป็นสีเขียวแล้ว แล้วก็เป็นรูปปั้น เอ ที เค นะครับ ที่เป็น Magic Damage อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็น Damage to Character ด้วยนะครับ เป็นสีเขียว ที่เหลือก็จะเป็นสีขาวสองตัวนะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยนะครับ เป็นตัวกากอย ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนบวกอะดีไหมดีนะครับ เออเอาจริงๆอ่ะมาใส่แทนอันนี้จะดีกว่านะครับ ก็คือใส่แทนรูปปั้นอันขวาสุดนะครับ เราตัวกากอยอย่างนี้ดียังไงใช่ไหมครับ มันหนึ่งคือยิงคนแรงขึ้นสามเปอร์ครับปาธรรมดาแรงขึ้นอีกนะครับ เออ basic skill damage นะครับเอาไม่ใช่ basic damage ก็คือหมายความว่าเอาง่ายๆเลยคุณโจมตีธรรมดาปกตินะครับ มันแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย skill cooldown ลบ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้ skill cooldown ของคุณเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาคุณยิงเนี่ยนะครับ มัน สามเปอร์เซ็นต์ ครับ มันมีโอกาสติดใบนะครับผม สี่ วิ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับ กากอย ถ้ามันติดขึ้นมาเนี่ย คุณเนี่ยยืนฟันแบบลมแห้งๆ ยิ้มยิ้มแห้งๆเลยนะครับ ส่วนหน้า display ของเขาเนี่ยก็จะเป็น def หมดเลยนะครับ def แปด def แปด แล้วก็ def หกครับ ตามนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวนักเวท และนี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับผมเอ่อที่ทำให้คุณเล่นก็ แล้วแต่ว่าคุณดูแล้วคุณจะเอาไปปรับใช้ยังไงนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเอาไว้ว่าของฟ้าและของม่วงเนี่ยของตัวอาชีพนักเวทเนี่ยควรจะเลือกใช้ยังไงนะครับผมโอเค ยังไงวันนี้ผมเงาะ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ